สวัสดีค่ะทรายค่ะ และนี่คือช่องแวร์ซายค่ะ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับการทำขนมอบและการทำอาหาร รวมทั้งรวบรวมเทคนิคต่างๆนะคะ ที่ทรายได้ค้นคว้ามานะ พร้อมทั้งแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวในการทำขนมของทรายด้วยค่ะ พบกันทุกวันศุกร์แบบนี้นั่นก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ใน wares sine the series of cake ค่ะ ก่อนเดินทางเข้าไปสู่ EP ที่ 3 นะคะ กับ wares sine the series of cake แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง wares sine เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะสำหรับใครที่ดูหลายคลิปแล้วยังไม่ได้กดก็กด ให้กำลังใจทรายได้นะคะ เอาละค่ะและที่สำคัญนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และซีรีส์ตอนใหม่ๆของทรายค่ะ พบกับ wares sine the series of cake EP 3 ค่ะ บัตเตอร์เค้ก 1 สูตรกับวิธีการผสมถึง 5 วิธีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องการทำเค้กตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ playlist wares sine the series of cake ได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะขอพูดถึงเรื่องของบัตเตอร์เค้กก่อนหรือว่าเค้กเนยค่ะที่เรานิยมกินคู่กับกาแฟนะหรือว่าจะเป็นเมนูแรกๆที่ทุกๆคนเนี่ยชอบฝึกทำค่ะเพราะว่าเอกลักษณ์ของเค้กเนยนะเป็นเนื้อเค้กที่แน่นค่ะและขั้นตอนการทำนะไม่ได้มีความซับซ้อนหรือว่าต้องระวังจุดไหนเป็นพิเศษค่ะจะมีบางช่วงนะก็คือช่วงระหว่างที่กำลังทำการผสมค่ะถ้าเกิดว่าเราเก็บอากาศไม่ดีในช่วงของการตะล่อมแป้งหรือขั้นตอนการตีครีมเนี่ยสิ่งที่ได้คืออาจจะทำให้เนื้อเค้กนะคะมีความหนักและแน่นกว่าปกติแต่ว่าเรื่องนี้แก้ไขเค้กเนยนะคะนอกจากเนื้อเค้กที่มีความแน่นแล้วนะยังให้กลิ่นของเนยแบบเข้มข้นค่ะและให้ความหอมแต่ที่พิเศษกว่านั้นนั่นก็คือเนื้อเค้กที่แน่นๆของเขาเนี่ยแหละค่ะที่เรานะสามารถที่จะเติมผลไม้ที่เราชื่นชอบลงไปได้เลยค่ะโดยที่ผลไม้นะไม่จมลงไปอยู่ใต้ก้นพิมพ์ค่ะเนื่องจากเนื้อเค้กนะมีความหนักและแน่นค่ะจึงสามารถรับน้ำหนักผลไม้ที่เราจะใส่ลงไปได้นะคะซึ่งผลไม้ที่อาจจะใส่ลงไปเนี้ยอาจจะเป็นผลไม้สดหรือว่าผลไม้อบแห้งก็ได้ค่ะเช่นลูกเกดเชอร์รี่แคนเบอรี่แล้วแต่ทุกคนนะคะเพราะว่าด้วยเนื้อบัตเตอร์เค้กเนี่ยจัดอยู่ในเค้กประเภทที่มีไขมันสูงค่ะส่วนผสมหลักของเขาก็คือเนยสดค่ะ การเลือกเนยสดก็มีผลด้วยนะที่จะทำให้เราได้เค้กที่หอมและกินแล้วไม่รู้สึกเบื่ออยากกินอีกค่ะ เหตุที่เขามีเนื้อแน่นก็คือระหว่างที่ผสมค่ะให้เกิดการเข้ากันนะคะ เกิดฟองอากาศในเนื้อเค้กน้อยค่ะ จึงทำให้ขนมหลังจากที่อบแล้วนะ มีเนื้อละเอียดและแน่นค่ะ จึงทำให้สามารถรับน้ำหนักของส่วนผสมอื่นๆที่เราต้องการเติมลงไปได้ค่ะ นี่ก็คือลักษณะเด่นของเจ้าตัวบัตเตอร์เค้กนะคะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการผสมกันบ้างค่ะ ที่เกริ่นไว้ตามหัวเรื่องที่บอกว่า 5 วิธีนะ แต่ตอนนี้ที่ทรายได้เคยฝึกทำนะคะ ก็จะมีเพียงแค่ 2-3 วิธีเท่านั้นค่ะ แล้วเพื่อนๆคนไหนเคยทำมากกว่า 2 วิธียอดนิยมนี้ คอมเมนต์มาบอกทรายกันหน่อยนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นวิธีที่นิยมทำกันมากที่สุดเพียง 2 ใน 5 วิธีเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้อาจจะด้วยเกี่ยวกับว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของทรายนะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศค่ะ แล้วก็แต่ละพื้นที่ทั่วโลกด้วยนะคะ ว่าวิธีแบบไหนที่เหมาะกับพวกเขาค่ะ และด้วยวัฒนธรรมการกินด้วยนะคะ อาจจะแตกต่างกันไปค่ะ อันนี้ก็ความคิดส่วนตัวของทรายนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดซึ่งไม่ว่าจะมีวิธีทำแบบไหนก็ตามนะ ในแต่ละวิธีนะคะ จะเน้นถึงการเก็บอากาศไว้ในส่วนผสมให้มากที่สุดแล้วก็นานที่สุดก่อนที่เราจะนำเค้กเข้าไปอบค่ะ ซึ่งหลักๆก็คือจะต้องอาศัยไขมันเป็นตัวเก็บอากาศ เรามาดู 5 วิธีว่ามีขั้นตอนการผสมอย่างไรบ้าง และวิธีไหนที่ยังเป็นวิธีที่นิยมในการทำบัตเตอร์เค้กในยุคปัจจุบันค่ะ พูดถึงวิธีที่ 1 ก่อนนะคะ คือการตีเนยกับน้ำตาลทรายค่ะ วิธีนี้นะคะจะเป็นวิธีดั้งเดิมค่ะ ซึ่งหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับวิธีนี้เป็นอย่างดีนะ ซึ่งการผสมแบบนี้นะคะ จะทำให้ได้เค้กที่มีปริมาตรที่ดีนั่นคือเค้กเต็มพิมพ์แล้วก็สูงตามลักษณะของเค้กค่ะ การผสมแบบนี้นะ ถ้าเรามีเครื่องผสมขนาดใหญ่นะคะ ที่เรียกว่าตั้งโต๊ะนะ เราจะใช้หัวตีรูปใบไม้ค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์ขนาดเล็กลงมาหน่อยนะ ก็ใช้หัวตีรูปตะกร้อค่ะ สำหรับตะกร้อมือไฟฟ้านะคะ เรามาเริ่มดูวิธีการผสมกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะ ให้เราตีเนยกับน้ำตาลทรายจนขึ้นฟูเบาก่อน แล้วใช้ความเร็วนะ ปานกลางค่ะในการตีส่วนผสม แล้วแบบไหนล่ะที่จะเรียกว่าขึ้นฟูแล้วก็ให้เรานะคะทำการสังเกตสีของความเป็นครีมค่ะ ของส่วนผสมทั้ง2ส่วนนะ สังเกตจากสีเนยก่อนที่เราจะตีเนี่ยมีสีเหลืองเข้มค่ะ เมื่อผสมกับน้ำตาลทรายแล้วเนี่ยสีก็จะอ่อนลงค่ะ แสดงว่าเกือบขาวเลยนะแสดงว่าแบบนี้คือได้ที่แล้วค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้มีความสำคัญด้วยนะ เพราะอากาศค่ะจะเกิดขึ้นในระหว่างช่วงนี้โดยที่อากาศจะเข้าไปแทรกตัวระหว่างเนยกับส่วนผสมอื่นๆค่ะ แต่ก็ต้องระวังด้วยที่จะไม่ให้ส่วนผสมนั้นเหลวเกินไป เพราะถ้าเกิดว่าส่วนผสมเหลวเกินไปเนี่ย ก็วิธีการแก้ไขเบื้องต้นคือให้เรานะคะนำเนยเนี่ยเข้าไปแช่เย็นก่อนแล้วถึงจะนำออกมาตีกับส่วนผสมอื่นๆต่อไปค่ะสิ่งนี้คือที่จะต้องระวังเพราะว่าผลที่ได้นะคะจะทำให้เราได้รู้ทันทีเลยว่าเนื้อเค้กของเราจะนุ่มจะแข็งหรือจะเป็นไตก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้เลยค่ะหากเราตีเนยขึ้นฟูได้ที่นะคะเนื้อเค้กที่ได้นะจะมีความนุ่มค่ะถัดมานะขั้นตอนต่อไปคือการเติมไข่ไก่ทีละฟองค่ะถามว่าเอ้าทำไมต้องเติมทีละฟองใส่ทีเดียวหมดเลยได้ไหมคำตอบก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่ทั้งหมดทีละมากๆนะคะจะทำให้ส่วนผสมแยกตัวกันได้อย่างชัดเจนค่ะสิ่งที่ตามมาคือเราจะได้เนื้อเค้กที่หยาบค่ะขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะและหลังจากที่เราผสมส่วน2ส่วนนี้เข้าด้วยกันแล้วนะก็นำส่วนผสมของของแห้งค่ะใส่กับสลับกับของเหลวนะให้แบ่งแป้งเป็น3ส่วนค่ะแล้วของเหลวก็คือ2ส่วนเทคนิคนี้นะคะเรียกว่าเริ่มต้นด้วยแป้งและจบลงด้วยแป้งค่ะวิธีนี้ช่วยอะไรวิธีนี้จะช่วยให้แป้งนะค่อยๆดูดซึมของเหลวค่ะและช่วยป้องกันการจับตัวเป็นเม็ดและเป็นก้อนซึ่งการผสมในช่วงนี้เนี่ยก็จะต้องใช้ความเร็วต่ำสุดของเครื่องนะคะและทำด้วยความรวดเร็วเพราะหากเกิดการผสมที่นานเกินไปค่ะจะทำให้โปรตีนนะรวมตัวกันจนเกิดเป็นกลูเตนค่ะแล้วก็เป็นในแป้งนะที่มันเป็นปริมาณมากเกินไปค่ะสิ่งที่ได้นะส่วนผสมของเค้กเนี่ย มีความข้นและได้เนื้อเค้กที่เหนียวซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราอบเค้กเสร็จแล้วนะคะและได้เนื้อสัมผัสที่แข็งด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าผสมในช่วงเวลาที่เหมาะสมสิ่งที่ได้นะคะจะทำให้ได้เนื้อเค้กที่มีปริมาตรที่ดีเค้กนุ่มและมีฟองอากาศเล็กค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะขึ้นอยู่กับการฝึกฝนการทำขนมค่ะที่ทรายเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นแหล่งข้อมูลที่ทรายได้ทำการค้นคว้ามานะคะแล้วนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะด้วยวิธีการเล่าเรื่องให้ฟังค่ะแต่ทั้งนี้นะทุกคนจะต้องออกแรงพยายามและในการหมั่นฝึกฝนทำขนมอบค่ะแล้วทุกคนจะมีเทคนิคของตัวเองแน่นอนค่ะและบางครั้งนะในความผิดพลาดของเราเนี่ยแหละค่ะ มันอาจจะกลายเป็น signature นะคือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในแบบของเราที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้เลยนะคะมาสรุปกันค่ะกับวิธีที่1การตีเนยกับน้ำตาลนะคะสำหรับการทำบัตเตอร์เค้กนะเริ่มต้นด้วยการตีเนยและน้ำตาลค่ะจนขึ้นฟูขาวโดยใช้ความเร็วปานกลางของเครื่องผสมอาหารนะคะจากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปทีละฟอง ใช้ความเร็วปานกลางเช่นเดิมค่ะ สุดท้ายใส่ส่วนผสมของแห้งสลับกับส่วนผสมของเหลว ด้วยเทคนิคที่เรียกว่าเริ่มต้นด้วยแป้งและจบลงด้วยแป้ง และใช้ความเร็วต่ำสุดในการผสมส่วนสุดท้ายนะคะแค่1วิธีนะคะสำหรับการผสมบัตเตอร์เค้กนะทรายจะทำการแบ่งย่อยอีก
นี่ก็เป็น
3 ตอนนะคะ ตอนย่อยๆนะ คลิปนี้มันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปกลัวว่าทุกคนน่ะจะเบื่อกันก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะ และทุกคนล่ะคะ ชอบวิธีไหนบ้าง หรือใช้วิธีไหนบ้างในการทำบัตเตอร์เค้กเข้ามาพูดคุยในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ บอกก่อนนะว่าอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ฝากกดไลค์แบบแน่นๆด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีคำถามสงสัยเนี่ยทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ Facebook Fanpage Waresine Baking Studio ค่ะ และทรายนะคะก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับของขวัญอีกหนึ่งชุดใหญ่ นอกจากซีรีส์เรื่องเค้กที่ทรายตั้งใจทำออกมาแล้วนะคะทรายอยากจะมอบคลาสเรียนทำขนมออนไลน์ฟรีค่ะ มูลค่า 1,250 บาทนะ ให้กับ FC ค่ะ ที่ติดตามซีรีส์เรื่องการทำเค้กและติดตามในช่องทาง YouTube ของ Waresine หรือติดตามที่แฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ค่ะ กติกาง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่แคปหน้าจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะ หรือกดแชร์ที่หน้าเพจ Waresine Baking Studio ค่ะ โดยตั้งเป็นโพสต์สาธารณะนะ พร้อมกับบอกเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงอยากเข้าเรียนคลาสเรียนทำขนมออนไลน์ค่ะ ที่หน้า Facebook ส่วนตัวของทุกคนที่แชร์เพจทรายนะคะ จากนั้นนะก็ทำการ inbox ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาที่ @433QQRMA หรือสแกน QR code ค่ะ ที่นี่นะ บอกทรายหน่อยนะคะว่าแชร์เพจหรือว่าแคปหน้าจอคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ให้แอดมินนะ ดึงทุกคนนะคะเข้ากลุ่มเพื่อต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลาสเรียนออนไลน์กับทรายค่ะ ฟรีนะคะ เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆ และก็เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ เราก็ยังจะคงอยู่กับตอนที่ 3 กับวิธีการผสมบัตเตอร์เค้กที่มีถึง 5 วิธี ตอนย่อยที่ 2 ค่ะ ซึ่งเราจะพบกันในสัปดาห์หน้า พบกันทุกวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Waresine เป็นครั้งแรกก็กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ และดู playlist ดูซีรีส์เรื่องการทำเค้กย้อนหลังได้ที่ playlist Waresine Baking ไม่ใช่ ดูย้อนหลังได้ที่ playlist Waresine the series of cake ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ